เซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอะไรก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ สับสดๆกันเลย นี่เป็นการ random นะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะ สำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะ ขอดูพลังงานหน่อยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เซอร์ไพรส์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว้าว โดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของความรักอีกแล้วค่ะ ดูเหมือนกับว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้เนาะเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณจะเป็นเรื่องของความรักดีๆเลยแหละนะคะ ในเรื่องของการงานเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะมีกัลยาณมิตรที่ดี รุ่นพี่รุ่นน้องอาจจะมาชักชวนไปทำงานที่ต้องบอกว่า รับทำแล้วเนี่ยหรือว่าไปทำแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นก็ได้นะ คือเหมือนคุณจะได้รับโอกาสดีๆ มีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่หลายล้อมรอบตัวนะคะ ส่งผลในเรื่องของการเงินด้วยเช่นเดียวกัน การงานดีการเงินก็ดีตามไปด้วย แล้วก็โดดเด่นที่สุดก็คือเรื่องของความรักอย่างที่บอกไปนะ เรื่องของความรักเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดคนโสดอยู่เนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอคนถูกอกถูกใจจะมีคนมาชื่นชอบชื่นชม นิยมชมชอบ มีคนมาหลงรักหลงไหลในตัวคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะ จริงจังด้วยนะ คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่รักจริงนะ มีความจริงจัง มีความจริงใจนะ เออ เป็นคนที่คบเข้าหาคุณแบบโดยบริสุทธิ์ใจอะค่ะนะ เออ เป็นพลังงานความรักที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณสถานะไม่ชัดเจนนะ มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของคุณนะ แต่คุณก็ต้องรัก รักตัวเองพัฒนาชีวิตตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองก่อนด้วยนะ เขาถึงจะเห็นคุณค่าของคุณนะ เนาะ แล้วดูจากพลังงานนะมันมีเกณฑ์ที่เขาอาจจะเห็นความเอ่อความสำคัญของคุณ และอาจจะชัดเจนเนี่ยคุณอาจจะหยิบยื่นนะเอ่อความชัดเจนให้กับคุณ หรือนะคุณอาจจะได้เจอคนใหม่ๆ อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาเห็นคุณค่าในตัวคุณ และอาจจะเร่งปฏิกิริยาทำให้เขาอยากจะรีบชัดเจนกับคุณก็เป็นไปได้คนที่ไม่ชัดเจนกับคุณอยู่ตอนนี้เนาะ ส่วนใครที่งอนๆกันอยู่นะกำลัง รอการกลับมาอะไรต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาหรืออาจจะมีโอกาสที่จะคืนดีกัน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วต้องบอกว่าเป็นช่วงดอกรักผลิบานนะ ความรักความอบอุ่น ดีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เออ และมีโอกาสด้วยนะที่เขาอาจจะขอคุณแต่งงานนะในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะมีการพูดคุยกันเรื่องของการแต่งงานด้วยยินดีด้วยนะคะ